กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับ มีพระเครื่องมาแบ่งปันครับหลากหลายรายการครับพี่วันนี้นะครับสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับพี่ฝากช่องทางการติดต่อครับ เบอร์โทรไลน์ ไอ ดี เบอร์เดียวกันนะครับนะศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะสนใจรายการไหนติดต่อสอบถามได้นะครับพี่มากันในช่วงยามเย็นๆนะครับนะนี่ว่างเว้นจากภารกิจก็เข้ามารับชมกันได้นะครับพี่ นะครับนะในยามเย็นๆครับพี่มาแบ่งปันกันสักประมาณยี่สิบกว่ารายการแล้วกันนะพี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะพี่นะนะครับรายการแรกครับพี่นี่ รายการแรกนี่เป็นพระซุ้มกอนะพี่นะ อ่านะครับเป็นพระซุ้มกอเก่าๆเลยพี่บวมๆไอ้ เป็นเม็ดอย่างเงี้ยเลยพี่เนี่ย นะครับพระซุ้มกอเนื้อเก่าดำๆเลยพี่นี่ นะครับเดี๋ยวส่องให้ดูนะพี่นะ รายการละห้าร้อยบาทนะครับรายการละห้าร้อยบาทนะครับพี่นะในช่วงยามเย็นๆครับพี่ โอ้โหครับพี่องค์นี้ครับเนื้อหาเก่านะครับพี่นะเนื้อหาเก่าเลย นะครับ ห้าร้อยบาทครับพี่หมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขสองครับพี่นี่หมายเลขสองนี่เป็นสมเด็จนะพี่นะหลังปั๊มตายางนะพี่ นะครับ หลังปั๊มตายางวัดระฆังนะพี่นะนี่นะครับนี่สมเด็จวัดระฆังครับพี่ดูเนื้อหามวลสารนี่ครับ อ่านะครับเนื้อหามวลสารนี่หนึบนุ่มนะครับพี่นะเนื้อหามวลสารนี่หนึบนุ่มหนึบหนับเลยพี่ นี่พี่นะครับเป็นสมเด็จร้อยปีป่ะพี่นะครับเนี่ยสมเด็จร้อยปีวัดระฆังนะพี่มีตายางปั๊มนี่ นะครับด้านหลังพี่เนื้อเนอะเนอะหนึบหนึบครับหลังเต็มเต็มครับพี่หมายเลขสองครับ ต่อไปหมายเลขสามครับพี่ หมายเลขสามครับเป็นพระสมเด็จนะครับนะ องค์นี้วัดระฆังครับพี่มีผิวดิ่งออกความแกร่งเลยนะพี่นะเม็ดนี้เป็นเบ้อเร่อเลยนี่ นะครับเม็ดมวลสารเบ้อเริ่มเลยพี่ องค์นี้ครับพี่นะครับสมเด็จวัดระฆังครับพี่องค์นี้พิมพ์ใหญ่นะพี่นะเนื้อหาแกร่งออกโซนปูนเปลือกหอยครับพี่ นะครับนี่ โอ้โหครับพี่ องค์นี้พี่สวยๆครับพี่หมายเลขสามครับ ต่อไปหมายเลขสี่ครับพี่ หมายเลขสี่ครับ นะครับหมายเลขสี่เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่นะเนื้อหาหนึบหนึบย่นย่นยับยับครับพี่ นี่ครับเม็ดมวลสารเม็ดแร่ครับนี่เม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดดำครับ นี่อ่านะครับเนื้อหนึบหนึบนะพี่นะ นี่ครับพี่โอ้โหนี่บริเวณ ตัวเลยนะพี่นะบริเวณตัวเลยพี่นะครับเม็ดมวลสารครับนี่ เนื้อหนึบหนึบครับพี่หมายเลขสี่ครับ สวยครับพี่นี่สวยเก่าถึงยุคเลยนะพี่นะหมายเลขสี่ครับ หมายเลขห้าครับพี่นี่ หมายเลขห้านี่จะผ่านศึกมาหน่อยนะพี่นะจะผ่านศึกมาหน่อยนะพี่แต่เนื้อหาเก่ากึกเลยพี่ นะครับนะเนื้อหาเก่ากึกเลยนี่ โอ้โหครับพี่ตรงนี้ครับนี่เอาไว้ไปเรียนดูมวลสารนะพี่ส่องไว้ชมครับนี่ ผ่านศึกมาครับพี่ตรงนี้ครับ โอ้โหนะครับเนื้อหาวัดระฆังเลยพี่นะครับเนื้อหาวัดระฆังเลยครับพี่นี่ พิมพ์ใหญ่นะครับนะ บางเหลือนิดเดียวเองนะพี่นะนี่ดูนี่ โอ้โห สวยๆเลยพี่ดูดิ นะครับนะหมายเลขห้าครับ ไปหมายเลขหกครับพี่ นะครับหมายเลขหกนี่ออกโซนดำเลยนะพี่นะ นี่ครับโอ้โหแล้วมีแตกบางๆครับพี่ นะครับโซนนี้เขาเรียกฝุ่นเกาะพี่นะครับโซนฝุ่นเกาะ นะครับผิวหิ้งสวยเดิมๆครับนี่โอ้โห นะครับพี่ เนื้อหานี่ยังไม่ได้ผ่านการใช้เลยครับพี่ เนื้อหนึบหนึบเนอะเนอะครับนี่โอ้โห หมายเลขหกครับพี่ ไปหมายเลขเจ็ดครับพี่หมายเลขเจ็ดเป็นพระสมเด็จเกศโยฐานเจ็ดชั้นนะพี่นะแต่ตรงนี้น้องไม่รู้เขาไปทายางไปทาอะไรนะพี่ นะครับเนี่ยไปทาเนี่ยมันดำๆแบบ นะครับดำทั้งองค์เลยนะพี่นะตอนแรกเขาบอกว่าเขาพอกเยอะกว่านี้แต่ไม่น้องน้องไม่ทราบเนี่ย นะครับนี่ดูดิเหมือนเป็นลักเป็นยางอะไรเปล่าพี่นะครับนี่ ทั้งองค์เลยพี่นะครับนี่ทั้งองค์เลยนะครับแดงๆเลยนี่ สวยนะครับพี่ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับเนี่ยเราไม่เคยเห็นเหมือนกันพี่ นะครับฐานเจ็ดชั้นครับพี่วัดเกศชโยครับ อ่านะครับหมายเลขเจ็ดครับ ไปหมายเลขแปดครับ หมายเลขแปดเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับพี่นะเนื้อหาแห้งกรังเลยครับ นี่ครับเนื้อหาแห้งกรังนะครับนี่พิมพ์ลึกๆชัดๆสวยๆครับนี่ นะครับเป็นบางขุนพรหมครับพี่ตรงนี้ครับพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อหาสวยเลยพี่ นะครับเนื้อหาสวยคาบกุบางๆครับนี่ โอ้โหนะครับนี่ องค์นี้ครับสุดยอดครับพี่ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมครับพี่หมายเลขแปดครับ ไปหมายเลขเก้าครับพี่ นะครับเก่ากึกพี่นะครับหมายเลขเก้าครับนี่ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่นะพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับเนื้อเนื้อหามวลสารนะพี่นี่มีอะไรเกาะ ดำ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 นี่พี่ นะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับพี่โอ้โหมวลสารครับนี่ องค์นี้ครับพี่นะครับนะ หมายเลขเก้าครับ ไปหมายเลขสิบครับนี่ นะครับหมายเลขสิบองค์นี้มวลสารเพียบเลยนะพี่นะด้านหน้านี่นะครับนี่เม็ดแดงเม็ดเขียว เม็ดดำนี่ นะครับอือหือเยอะมากครับพี่องค์นี้ครับนี่ เนื้อหนึบหนึบเนินเนอะครับพี่นี่รอยแยกรอยแตกครับพี่ องค์นี้ธรรมชาติเลยครับพี่นี่ รอยแยกต่างๆครับ หมายเลขสิบครับพี่ หมายเลขสิบเอ็ดครับ นี่นะครับนี่คาบไข่บางๆครับพี่ นะครับเนื้อหนึบๆนะพี่นะหลังเต็มๆครับพี่องค์นี้ครับนี่ นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่คาบไข่นี่ โอ้โหนะครับนะ ความเก่านี่พี่โอ้โหถึงยุคครับพี่นี่ถึงยุคแน่นอนนะครับนะ คาบเก่าเกิดเกิดกังกังครับพี่ หมายเลขสิบเอ็ดครับนี่หมายเลขสิบเอ็ดครับ หมายเลขสิบสองครับ นะครับนะหมายเลขสิบสองครับ นะครับขาโต๊ะชัดเจนเลยนะพี่นะขาโต๊ะชัดเจนเลยพี่ เนื้อเก่าจัดเลยนะพี่นะเนื้อเก่าจัดครับองค์นี้ครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับนะพี่ โอ้โหครับแล้วดูเนื้อหาครับพี่นี่ สุดยอดนะพี่สุดยอดเลยครับนี่ ลองดูครับพี่สิบสองครับ ไปหมายเลขสิบสามครับพี่ นี่ หมายเลขสิบสามครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังพี่องค์นี้เนื้อหลังตึกเลยนะ เนื้อหลังแน่นตึกนะ ครับพี่นี่องค์นี้ครับ องค์นี้เนื้อหาออกโซน แกร่งนะพี่นะนี่แกร่งเลยนะครับนะนี่ ด้านหลังพื้นนี่พี่นะครับนี่มีรอยคราบเก่าๆเก่อๆครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้ครับพี่หมายเลขสิบสามครับนี่อ่า ไปสิบสี่ครับ นะครับสิบสี่เนื้อหนึบหนึบนะพี่นะนี่เนื้อหนึบหนึบครับพี่หลังเต็มเต็มครับพี่มวลสารเพียบครับ อ่านะครับมวลสารเพียบครับเม็ดดำเม็ดขาวครับนี่ นะครับออกโซนน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับนะออกโซนน้ำมันตั้งอิ๋วเลยพี่ เนื้อหนึบหนึบครับพี่นี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ โอ้โห นะครับนี่องค์นี้นี่มวลสารเพียบเลยพี่ เจ็บจี๊ดพี่เจ็บจี๊ดนี่ หมายเลขสิบสี่ครับ ต่อไปหมายเลขสิบห้าครับพี่ นี่ หมายเลขสิบห้าครับโอ้โหองค์นี้ครับพี่ เขาเรียกว่าลายแบบนะพี่นะองค์นี้ คราบเก่าๆดำๆนี่เหมือนจะแฝงไปในเนื้อพระแล้วนะพี่นะเหมือนจะแฝงเข้าไปในเนื้อพระนะพี่ดูดิ นะครับคราบเก่าๆดำๆครับองค์นี้ครับสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่ครับพี่องค์นี้ โอ้โหครับนี่ดูเนื้อหาครับนี่ อือหือครับพี่หมายเลขสิบห้าครับนี่ ไปหมายเลขสิบหกครับพี่ หมายเลขสิบหกเป็นพระสมเด็จนะครับนี่บางขุนพรหมพิมพ์เส้นเส้นได้นะพี่นะองค์นี้ นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นได้ครับพี่ สวยคมเลยนะพี่นะสวยคมกริบเลยพี่ฐานให้ดูดิ นะครับมีเส้นบังคับด้วยนะพี่นะมีเส้นบังคับพิมพ์ สวยเดิมเลยครับพี่ตรงนี้ครับพิมพ์เส้นได้ครับบางขุนพรหมนะครับหมายสิบหกนะ ไปหมายเลขสิบเจ็ดครับ นะครับองค์นี้นี่นะครับนี่ออกโซนน้ำมันตั้งอิ้วเลยนะพี่นะแล้วก็มีคราบดำๆติดนะพี่นะแถบนี้ นะครับมีคราบดำๆเนี่ย เนื้อหนึบนุ่มครับพี่โซนน้ำมันตั้งอิ้วครับองค์นี้มันๆเลยผิวนะครับนะ เนื้อหาโลหะมันๆเลยพี่นี่ นะครับสวยครับพี่นะครับนี่สวยรับประกันเก่าเลยพี่นะครับ หนึบมากนะพี่นะสิบเจ็ดครับหมายเลขสิบเจ็ดครับ ต่อไปหมายเลขสิบแปดครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะพี่นะเนี่ยหลวงพ่อเงินนะครับออกวัดไทยน้ำพระอาจารย์ชุ่มปลุกเสกนะพี่นะ เจ้าอาวาสนะครับวัดไทยน้ำวัดพี่วัดน้องนะครับวัดหลวงพ่อเงินนะพี่นะ นะครับดูเนื้อนี่นะครับนะเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะพี่นะเป็นตามุ้งเลยครับนี่ นะครับนี่อ่าลองชมดูเม็ดตรงเม็ดเดือดครับนี่ตรงๆครับ เนื้อสวยๆเด้งๆครับพี่นานๆจะได้พบได้เจอครับนี่อ่ะ นะครับนี่หลวงพ่อเงินอาจารย์ชุ่มพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ หมายเลขยี่สิบแปดครับพี่เอาเจ็ดร้อยบาทพี่สวยครับนี่น้องรับประกันให้เลยพี่โอ้โห นะครับนะผิวนี่สุดๆนะพี่นะผิวนี่สุดจัดนะครับ หมายเลขยี่สิบสามนะพี่นะ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่ครับพี่ หมายเลขยี่สิบสี่ครับเนี่ยโอ้โหนะครับนะ สมเด็จนะครับปางขุนพรหมครับพี่ตรงนี้ครับ เนื้อแห้งๆเลยพี่นะครับบางขุนพรหม เนื้อเก่ามากครับพี่ตรงนี้ครับนี่ เนื้อเก่ากึกครับพี่โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่ นะครับนะมีคราบกุคราบเก่าออกไปนะพี่นะเนี่ยจะมันจะเป็นสเก็ตสีขาวๆนะพี่ นะครับหมายเลขสิบเก้าครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบครับพี่ นี่ นะครับหมายเลขยี่สิบครับ ตรงนี้หนาตึกเลยนะพี่นะหนาตึกเลยนี่ ตรงนี้ออกแกร่งเลยนะพี่นะเนื้อหานะครับนี่ออกมีสภาพแกร่งนะพี่ นะครับและองค์ใหญ่มากนี่ พิมพ์ชัดคมลึกๆครับพี่นี่พิมพ์ลึกๆชัดๆครับพี่ หมายเลขยี่สิบครับนี่ ต่อไปครับพี่หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่นะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเป็นเหรียญห่วงในตัวครับพี่เหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญห่วงในตัวเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะพี่นะ หลวงพ่อเดิมครับวัดหนองโพครับพี่นี่ นะครับเส้นเซียนวิ่งหลังเหรียญครับ สวยๆครับพี่ห่วงในตัวครับพี่หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ ต่อไปครับพี่ต่อไปหมายเลขยี่สิบสองครับ ยี่สิบสองครับพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลาตรงนี้ฐานต่ำๆพี่ นี่เนื้อหาดีนะครับนะองค์นี้เนื้อหาดีครับพี่ เนื้อหาสวยเลยพี่นะครับองค์นี้ครับเม็ดเดือดนี่ รอยตำไตนี่พี่นะครับฉลับถึงผ้าสังกติแล้วด้านหลังเลยนะพี่นะ หลวงพ่อเงินครับพี่เอาห้าร้อยครับพี่องค์นี้ครับหมายเลขยี่สิบสองครับพี่ ต่อไปครับพี่หมายเลขยี่สิบสามครับ นี่นะครับหมายเลขยี่สิบสามครับพี่ นี่ครับพี่โอ้โหเนื้อครับ นี่นะครับหมายเลขยี่สิบสามครับพี่หลวงพ่อเงินครับนี่องค์นี้ครับพิมพ์นิยมนะพี่นะ นะครับพิมพ์นิยมนะครับน่าจะเป็นพิมพ์ บี มั้ง นะครับ ลองชมดูนะพี่นะเป็นพิมพ์ บี ไหมนะครับเนี่ยลองดูนะครับนะหมายเลขยี่สิบสามครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่ครับ หมายเลขยี่สิบสี่ครับเป็น รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะพี่นะองค์นี้ไม่มีโค้ดนะครับนะ พิมพ์ต้อครับพี่องค์นี้ครับ นะครับองค์นี้เก็บสภาพผิวเปิดๆหน่อยนะครับนะนี่ครับ สนิมเขียวขึ้นเลยพี่ พระพุทธชินราชพิมพ์ต้อครับพี่หมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับพี่ไม่มีโค้ดนะพี่นะองค์นี้ไม่มีโค้ดนะครับนะ ห้าร้อยบาทครับพี่หมายเลขยี่สิบสี่ครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบห้าครับ เอาเป็นอะไรดีพี่นะครับรายการสุดท้ายนะหมายเลขยี่สิบห้าพี่ นี่นะครับหมายเลขยี่สิบห้าพี่ นะครับเนี่ยองค์นี้นั่งเป็นเหมือนพระรอดเลยนะพี่นะ องค์ก็จิ๊ดเดียวเองนะพี่ นะครับเนี่ยน่าจะเป็นพระรอดพี่ นะครับนี่ นะครับอยู่ในตลับนี้นะพี่เนี่ยเก่าๆเลยองค์เล็กๆนะพี่ นะครับใครชมเดี๋ยวน้องถ่ายภาพให้นะพี่นะเดี๋ยวน้องถ่ายภาพให้นะพี่นะน้องไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มานะครับนี่ดูดิ เก่าจริงนะครับพี่เก่าจริงเลยเนี่ยดูดิ โอ้โหครับพี่รายการที่ยี่สิบห้าครับพี่ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันยี่สิบห้ารายการเนาะพี่เนาะสนใจรายการไหนติดต่อสอบถามกันได้นะครับผม ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับนี่อ่ะวันนี้ก็มีมาแบ่งปันเท่านี้นะครับพี่นะยี่สิบห้ารายการ ขอสนใจขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับพี่ อ่านะครับผิดพลาดประการใดก็ขอประทานเอาไว้เอาไว้ภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับนะฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งครับพี่เบอร์โทรไลน์ ไอ ดี เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับ นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับขอรูปภาพได้ครับพี่ นะครับผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยนะครับไว้พบเจอใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบุญบารมีนะครับหลวงพ่อเงินปกปักรักษาพี่ๆทุกท่านเฮงๆรวยๆทุกคนครับสวัสดีครับ